ข้อแตกต่างระหว่างผู้ชายที่ toxic และผู้ชายที่ดี ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าผู้ชายที่ไม่ดีและผู้ชายที่ดีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้ชายที่ดีนะคะ เขาจะมองดูว่าเขาจะบริการคุณได้อย่างไร แต่ผู้ชายที่ไม่ดีหรือว่าผู้ชายที่ toxic นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อเขาเท่านั้น ผู้ชายที่ดีนะคะ หรือว่าผู้ชายที่จริงใจเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขามองดูว่าเอ้ยเขาจะบริการคุณยังไง เขาจะดูแลให้คุณเนี่ยมีความสุขได้อย่างไร เขาจะคอยแน่ใจว่าเอ้ยวันนี้คุณโอเคหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นนะคะ เขาจะถามคุณว่าเอ้ยเธอไปทำขนตามาใหม่เหรอ ดูสวยจังเลยนะ หรือว่าเอ้ยเธอเป่าผมแห้งหรือยัง หรือว่าเธอใส่น้ำหอมอะไรฉีดน้ำหอมอะไรเนี่ยหอมมากๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะคอยดูแล take care เอาใจใส่คุณ ผู้ชายที่ดีนะคะ เขาจะสนใจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อคุณทั้งนั้นนะคะ ผู้ชายที่ดีจะเป็นผู้ชายที่เขาจะมองผ่านเลน ผ่านมุมของเขาว่า เขาจะบริการคุณได้ยังไง เขาจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้ยังไง เขาจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ยังไง โดยที่ยังมีเขาอยู่ข้างๆกายเสมอ และนี่แหละคือผู้ชายที่ดีนะคะสำหรับผู้ชายที่ toxic หรือว่าผู้ชายที่ไม่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อเขาเท่านั้น เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาจะมองว่าคุณเนี่ยสามารถทำอะไรให้เขาได้ เขาจะไม่ทำเพื่อคุณหรอก อย่างเช่น เขาเนี่ยอยากให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขา เขาอยากให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ เขาอยากให้คุณร่ำรวย เขาอยากให้คุณเนี่ยมีเงินมีทองมากมาย และการที่เขาเนี่ยให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา เขาก็จะเอาสิ่งนั้นไปจากคุณ นี่แหละผู้ชายที่ toxic หรือว่าผู้ชายที่ไม่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่ไม่มีความจริงใจ สาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอมาก่อนนะคะ ผู้ชายที่อยากได้เงินคุณ อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้จากคุณ พอคุณไม่ให้ ก็ทะเลาะกับคุณ ก็พูดประชดประชันคุณ หรือแม้กระทั่งเลิกลาจากคุณไป นี่คือผู้ชายที่ไม่จริงใจนะคะ ดังนั้นแล้วข้อแตกต่างระหว่างผู้ชายที่ดีและผู้ชายที่ toxic เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ สาวๆต้องใช้สติ ต้องใช้สมอง ต้องใช้ วิจารณญาณนะคะ ในการตัดสินว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณเจอคนที่ดีแล้วเนี่ย คุณก็จงเก็บรักษาไว้ แต่ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้ชายที่ไม่ดีหรือว่าผู้ชายที่ toxic นะคะ ก็จงโบกมือลา say goodbye ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ห่วยๆที่เข้ามากวนใจกวนชีวิตคุณเท่านั้นเองนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ